โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมคีนครับ แล้วก็ PMSTYLE Channel นะฮะ เดือน ธันวาคมนะฮะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะฮะ หลังจากลงคลิปแรกไปก็เพิ่งจะว่างวันที่ 14 เนี่ยฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ จะพยายามอัพคลิปให้ถี่ขึ้นเนาะ โอเค วันนี้มาพร้อมกับ Assassin Level 77 นะฮะ ซึ่งตั้งใจว่าจะวอ วันพุธแต่ไม่น่าทันละด้วย status แล้วก็ของนะฮะ ก็ไม่น่าจะหาทัน <laughs> ก็คงจะตอนเย็นก็น่าจะได้แค่เลเวล 81 เนาะถ้าเกิดมีพอมีเวลาเก็บเลเวลนะครับ โอเค ก็ วันนี้จะมาพูดถึง Sage สายเคลือบนั่นเองฮะ เพื่อนๆหลายคนมีปัญหาไหมฮะที่ อยากจะใช้อาวุธสักชิ้นหนึ่งเนี่ยตีบวกหนักๆไปเลยนะฮะ เป็นอาวุธ top grade ของเราไปเลย ตีบวกหนักๆใส่การ์ดบวก Attack ไปเลยเพราะว่า เซิร์ฟเวอร์เนี้ย main ของความรุนแรงของอาวุธเนี่ยจะมาจากค่า Attack ล้วนเลยนะ ดังนั้นถ้ายิ่งใส่ไอเทมเลเวลสูงๆ มีค่า Attack เยอะๆ บวกเยอะๆนะฮะ แล้วก็ถ้าใส่การ์ด บวก Attack หนักๆเข้าไปอีกได้เนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่เราใฝ่ฝันมากเลย แล้วจะดีมากถ้าเกิดว่า เอาไออาวุธชิ้นเดียวของเราเนี่ยเก็บเลเวลตั้งแต่เปลี่ยนอาชีพเป็นคลาส2ปุ๊บจน 99 ได้อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วในโลกของ Ragnarok เนี่ยมันก็จะมี ความรุนแรงที่มันสามารถเพิ่มขึ้นไปได้อีกนั่นก็คืออาวุธธาตุนั่นเองนะฮะ ถูกไหมการที่เราใช้อาวุธที่มันชนะธาตุของ monster ใน map นั้นๆได้เนี่ยมันก็จะเพิ่ม damage ให้เราขึ้นไปอีกอย่างน้อยก็ 30% ถึง 40% นะฮะ หรือว่าถ้าหนักๆเลยก็อาจจะถึง 75% นะฮะ โดยบางคนเนี่ยก็อาจจะ fail ว่าซื้ออาวุธธาตุมาแล้วมันไม่เป็นอย่างที่คิด damage ที่ได้มามันสวนทางกับราคาที่มันสูงซะเหลือเกินนะฮะ บางคน หมดไป 9 ล้านเพื่อจะซื้อไอเทมระดับที่เรียกได้ว่า top class top 10 ของ blacksmith คนนั้นนะ แต่เอามาตีจริงๆ ไม่ได้แรงอย่างที่คิดเลย <laughs> นะครับผมก็ โอเค ด้วยความที่ว่าอะไรหนึ่งคืออาวุธธาตุเราไม่ค่อยกล้าเอาไปตีบวกเยอะเท่าไหร่นักนะฮะสองคืออาวุธธาตุไม่สามารถใส่การ์ดได้ครับผมในทางกลับกันอย่างคีนเล่น Assassin เนี่ยนะฮะคีนไป ซื้ออาวุธธาตุเนี่ยอย่างอาวุธธาตุเห็นในตลาดเมื่อกี้ธาตุน้ำเจาะรูด้วยนะครับบวก 5 ราคาปาเข้าไป 70 กว่า M โอ้โหใครมันจะไปบ้าซื้อครับผม <laughs> ถูกไหมแพงซะขนาดนั้นนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่า มันไม่คุ้มค่ากับที่เราจะเอามาเก็บเลเวลเลยในขณะที่ว่าถ้าเกิดเรา เล่น Sage ตัวเดียวแล้วสามารถเอามาเคลือบธาตุอะไรก็ได้ เพื่อให้ assassin ของเราเนี่ยไปเก็บเลเวลใน map นั้นๆได้ด้วยอาวุธเพียงชิ้นเดียวเนี่ยมันจะดีแค่ไหน โดยที่เราลงทุนในการเล่น Sage จริงๆเนี่ยแค่ 3M เท่านั้นเพื่อที่จะซื้อกล่อง job หรือบางคนอาจจะไม่รีบก็อาจจะแทบไม่เสียตังค์เลยก็ได้นะฮะเสียเวลาแค่ถ้าเกิดคนกด job ก็อาจจะเสียเวลาแค่ 2 เกือบ 3 ชั่วโมงนะฮะเพื่อจะเล่นแล้วก็เปลี่ยนอาชีพแล้วเล่น Sage เก็บ job จนเลเวล 16 ก็ได้แล้ว2ธาตุถูกไหมฮะแถมความรุนแรงนั้นก็เพิ่มขึ้นมาถึง 75% เลยนะสำหรับบาง map นะครับผมสำหรับ monster บางตัวที่แพ้ธาตุจริงๆ ถูกไหม นั่นแหละก็ ลองคิดดีๆแล้วกันนะฮะโดยเฉพาะบางคนที่อาจจะเล่น assassin สายมีดอะไรอย่างนี้นะฮะ เพราะสายมีดนี่โหเป็นสายที่เรียกได้ว่าต้องแบกอุปกรณ์ไปเยอะแยะมากมายเลย ถ้าเกิดว่าเราเคลือบธาตุได้อะไรมันก็ง่ายขึ้นนะฮะถูกไหมโอเค วันนี้ดังนั้นKEENจะมาแนะนำ Sage สายเคลือบธาตุกันว่า มันดีจริงหรือเปล่า มันรุนแรงเพิ่มขึ้นคุ้มค่ากับที่เราจะเสีย 2 ชั่วโมงกว่าๆเพื่อจะเปลี่ยน Sage เนี่ยมาเล่น นะฮะ คุ้มค่าไหมหรือว่าไปซื้ออาวุธธาตุมาใช้เลย 9 ล้าน 3 ล้าน 4 ล้าน 75 ล้าน <laughs> เพื่อที่จะตีเพื่อเก็บเลเวลเฉยๆเนี่ยนะฮะ โอเค อันไหนมันจะคุ้มค่าแล้วว่า แสดงอิทธิฤทธิ์อภินิหารที่แบบให้เราแบบโอ้สะใจกับเงินที่เราเสียไปได้ขนาดไหน โอเค เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ขออื่นมาดูนะฮะว่า Sage สายเคลือบ เล่นยังไง อัพ skill ยังไงนะครับ เอาละมาดู Sage ของKEENนะครับผมที่เล่นเลเวล 50 ใช้เวลาปั้นไปประมาณ 2 ชั่วโมงเศษๆรวมกับเวลาที่ต้องไปเดินเปลี่ยนอาชีพด้วยนะฮะ ก็ช่วงแรกเก็บเลเวลจนเลเวล 30 ให้มันพอมี Fireball เลเวล 10 ก็โดดไป map ดอกเลยนะครับผมก็ไปยืนยิงดอกไม้จนเปลี่ยนอาชีพจนได้ 16 job มา แล้วก็ กด job ไปด้วยนะครับผมกล่อง job ไปด้วยซื้อมากล่องหนึ่งก็เกือบ 3 ล้านนะฮะก็มาดูกันว่ามันจะ คุ้มกว่าไปซื้ออาวุธธาตุสักแค่ไหน โดยการเล่น status ก็อัพโง่ๆและ INT รัวๆไปเลยก็ได้ให้มันยิงดอกให้ไวที่สุดเลยนะ <laughs> แค่นั้นแหละส่วน skill นะครับผม ก็ skill ทางผ่านของสายนี้นะฮะที่สำคัญเลยก็จะมี Fireball นะครับ ก็คือ Fireball ก็คือยิงไฟเนี่ยนะฮะ แล้วก็Lightning Bolt นะครับผม แล้วก็ Cobalt ก็คือไอ้พวกเนี้ยอัพอย่างน้อย skill ละหนึ่งก็จะเป็น skill ทางผ่านตอนที่เป็น Sage นะฮะ ซึ่งแล้วก็เนี่ยเราต้องอัพไอ้เจ้าเนี่ย Advanced Book เนี่ยนะครับผมนะ ให้ได้เลเวล 5 ก็จะโผล่ skill 3 skill นี้ครับ ซึ่ง เราสามารถที่จะเอามา ใช้เคลือบอาวุธของเรานะครับ โดย เลเวลของมันจะตันที่เลเวล 5 นะฮะ มันก็จะมีเนี่ย Frost Weapon ก็จะเป็นการเคลือบอาวุธด้วยธาตุน้ำนะครับผม แล้วก็มันจะมีนี่ฮะ Lightning Loader ก็จะเป็นการเคลือบด้วยธาตุลมนะฮะสำหรับ Lightning Loader แล้วก็ทางด้านของ Flame Launcher ยิ่งอัพเลเวลสูงเท่าไหร่นะครับผมนะ อัตราการติดก็จะสูงตามเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เลเวลยังไม่ถึง 5 เนี่ยนะฮะโอกาสที่จะล้มเหลวในการเคลือบก็มีนะครับผมซึ่งถ้าเกิดล้มเหลวเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ทำให้อาวุธแตกนะครับผมนะดังนั้นแนะนำให้อัพถึง 5 ไปเลยครับผมจะอยู่ได้ถึง 30 นาทีเลยทีเดียว ยิ่งอัพสูงนะฮะเวลาของ buff มันก็จะยิ่งอยู่นานขึ้นนะฮะก็เหมือนกับว่าเรากดกำได้รอบนึงกด fill manual ได้รอบนึงเลยทีเดียวนะเราก็เคลือบไปด้วยหมดพร้อมกันเลย 30 นาทีนะครับผม แล้วก็ เวลาที่จะใช้ skill นี้นะฮะมันก็จะมีเห็นไหมมันก็บอกว่ามันจะต้องใช้ Crystal Blue นะฮะสำหรับธาตุน้ำนะครับผมส่วน skill ธาตุลมก็จะเป็นนะฮะต้องใช้ Wind นะฮะแล้วก็ลมเล็กนั่นเอง Flame ก็จะเป็น Red Bud นะฮะโอเคเนี่ยฮะก็จะเป็นพวกนี้เห็นไหมใช้ 1 ครั้งต่อการเคลือบ 1 รอบนะฮะก็จะใช้ 1 เม็ดนะครับผมโอเค วันนี้เคลือบ 2 ธาตุให้ดูกันนะฮะว่าความแตกต่างระหว่างตอนเคลือบกับไม่เคลือบเนี่ยมัน damage ที่ได้มามันมากกว่ากันแค่ไหน คุ้มค่าไหมกับที่เราไปเสีย 2 ชั่วโมงกว่าเพื่อปั้น Sage ตัวนี้นะฮะโอเค ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะไป test ธาตุลมกันก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าเป็นตัวที่ KEEN คิดว่าหลายๆคนเนี่ยไปเก็บที่นี่นั่นคืออโนเลียนนั่นเองนะเพราะว่าอโนเลียนเนี่ยถ้าบอกเทียบปอนต่อปอนเป็นที่ที่เก็บเลเวลไวที่สุดนะฮะหลายๆคนที่ชนะการแข่งขันเก็บเลเวลเนี่ยก็ใช้ hunt trap เก็บแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะฮะโอเคนี่คือ map จระเข้ที่นากาแต่ที่ KEEN จะไปก็คือจะเป็นเอาเป็นว่าเป็น map ในป่าแล้วกันเนาะเพราะว่ามันน่าจะง่ายกว่า โอเคไปเดี๋ยวเอาพีซ warp ไปเลยแล้วกัน โอเคก่อนอื่นมาดูนะ status ก่อนเล็กน้อยนะอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมเด็กเยอะจังเลย <laughs> การเล่นมากิมทุกโดยเฉพาะนะครับผมแล้วก็ strength ยังอยู่แค่ 61 ตั้งใจจะอัพ VIT ไว้ประมาณ 60 นะครับผมแล้วก็ AGI เล่นแค่ 70 เท่านั้นนะฮะ เป็น assassin ที่ AGI น้อยมากแต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ตัวแล้วนะฮะโอเค <coughs> มาดูกันก่อนเคลือบนะฮะเดี๋ยวตีตัวที่มันไม่เกี่ยวข้องก่อน โอเค เอาละเดี๋ยวคีจะตีอโนเลียนนะฮะ ตอนนี้ damage จะอยู่ที่ประมาณ 900ถึง800 นะครับผม กดยาหน่อยไหม โอเคอ่ะ เพื่อความเร้าใจในการตีนะฮะ 700 ถึง 900 โดยประมาณนะฮะ 900 ก็ประมาณ 900 กลางๆ คือ top damage ของ KEEN ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวลองอีกสักตัวแล้วกันเผื่อบางคนดูไม่ทัน นะครับ หาก่อน โอเค โอ้โห เยอะ ไม่ได้พก SP บ้าง <laughs> จะกิมทูซะหน่อย อ่ะ โอเค เนี่ยฮะ damage 800 700 800ถึง900 คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ968 ถือว่าเป็น top damage ของเรา โอเค เดี๋ยวกลับไปให้เคลือบก่อนแล้วกัน กดวิ่งแป๊บ ทำไมไม่ซื้อ All in One มาใช้นะฮะ ก็ SP อย่างที่เห็นแล้วฮะเสลอไปใช้การ์ดหมีดำก็ต้องทำใจฮะ ตั้งใจว่าจะเล่นโดยไม่ปั๊ม blue นะ จะดัดนิสัยตัวเองนะฮะ ก็เลยมาเล่น Assassin คือตีอย่างเดียว <laughs> ยังไม่ประสบความสำเร็จสักตัวนะฮะ มาเล่นเซิร์ฟนี้ โอเค เดี๋ยวลองเคลือบดูครับว่า damage จะต่างกันเท่าไหร่ เมื่อกี้อยู่ที่ประมาณ 960 เนาะ top damage ของเรา โอเค คีนจะเคลือบนะ อันนี้เป็นธาตุอะไร โอเค ทอร์นาโดน่าจะเป็นธาตุลม ปึ้งนะฮะ เอาละตอนนี้เคลือบลมติดเรียบร้อยครับผมนะ Lightning Loader โอเค ไปลองกันมาอโนเลียนอยู่ไหนจ้า เดี๋ยวลองดูนะฮะ โอเค มาแล้วฮะ ตัวทดสอบของเรา เมื่อกี้ top damage ของเราอยู่ที่ 968 ประมาณนั้นนะฮะ โอเค รอบนี้เป็นไงบ้างปึ๊บ นี่ฮะ damage เพิ่มมาครับผม ขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 นะฮะ 1,100 นะฮะ สูงสุด 1,452 นะครับ โอเค บางคนอาจจะดูไม่ทัน มา อีกสักตัว มาแล้ว นี่ฮะ โอ้โห ถือว่า จาก 900 นะฮะ เด้งมาเป็น top 1,400 นี้ damage เพิ่มสุดๆ จริงๆ 500 กว่าเลยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า คุ้มค่ามากนะ ในความรู้สึกของคีน ถ้าเทียบกับว่าต้องไปซื้อกาต้าลมแล้วมานั่งเจาะรูอีกนะฮะ บางคนอาจจะถามทำไม เอ็งไม่ใช้หมวกงูฮะ คือมันเป็นความชอบส่วนตัวนะ ส่วนตัวคือ ไม่ค่อยชอบ การออกแบบรูปลักษณ์ของหมวกงูเท่าไหร่ <laughs> มันดูแบบ มันไม่ใช่อ่ะ มันขออะไรที่แบบมันเท่ๆนิดนึงแล้วกัน นะ เห็นไหมฮะ damage พุ่งขึ้นมา เกือบๆ ถ้ารวมๆจริงๆก็น่าจะ 500 ได้นะฮะ 500 ได้เลยทีเดียว โอเค บวกกับว่าเราตีไวด้วยนะ มันก็เลยยิ่ง burst damage ได้หนักขึ้นนะฮะ ตอนนี้ strength อยู่ที่ 61 นะฮะ บวก 14 เท่านั้นนะครับผม Attack อยู่ที่ 107 บวก 213 นะครับ ใช้กาต้าหมีดำ แล้วก็ 1 งูดำนะครับผม ก็คือบางคนจะถามทำไมไม่ใส่หมีดำไป2ใบเลยวะอะไรอย่างงี้นะฮะ เสียดายกาต้าวะ ก็เนี่ยนะ คือมันเป็นเหตุผลส่วนตัวตรงนี้ว่าคีนเล่น ID เดียวกับแฟน แล้วก็ แฟนเป็นคอมของแฟนคีนเนี่ย ไม่สามารถที่จะเล่นอะไรที่มันแบบว่า พลิกแพลงได้มากนักนะ ก็ได้แค่ตีธรรมดา แล้วคีนเป็นคนที่เล่นน้อยกว่าแฟนด้วย ดังนั้น การที่ใช้ ไอ้การ์ดหมีดำเนี่ยฮะ มันน่าจะเหมาะกับเราสองคนที่สุดแล้ว <laughs> แล้วก็ที่สำคัญนี่คือว่า ดัดนิสัยตัวเองไม่ให้กดไอ้เจ้าไซบู supply ด้วย <laughs> ประหยัดครับผมนะ โอเค ก็จะเล่นแบบ ตีแบบเนียนๆอย่างเงี้ยนะฮะไปเรื่อยๆโอเค ประหยัดหน่อยนะฮะอย่างมากก็กด fill manual พอ โอเคไปเดี๋ยวไปลองธาตุน้ำกันดูบ้างนะฮะว่าจะแรงแค่ไหน เมื่อกี้เป็นธาตุลมเลเวล5นะฮะจะอยู่ที่ประมาณ30นาทีเห็นไหมฮะ โอเค เดี๋ยวไปเอาพีซมาแป๊บหนึ่งโอเคถ้าพูดถึง monster นะฮะที่เป็นธาตุไฟเราก็ต้องนึกถึงแมกมาแน่นอนครับผมนะเดี๋ยวเราจะไป test แมกมากัน วิธีที่จะถอด สถานะของเนี่ยฮะ buff ลมออกนี้ก็คือการถอดอาวุธนะครับปุ๊บเห็นไหมหายไปแล้วแล้วก็ใส่ใหม่ นะครับผมโอเคเดี๋ยว buff รอบหนึ่งแล้วกัน Buff ไม่ต้องเห็นคนเล่นด้วย <laughs> เก่งเว้ยโอเค เอาละตอนนี้เดี๋ยวไปลอง test กันนะฮะว่าตีปกติมันจะแรงสักแค่ไหนนะครับผม เริ่มเจ้านี่เลยแล้วกันคาโอครับผม damage จะอยู่ที่6ไปปลายถึง7ถึง800ไปปลายนะฮะ โอเค726น่าจะเป็น damage ตายตัวนะฮะ อยู่กลางๆโอเคกิสลี่ดูบ้าง700ครับ500ไปปลายถึง709นะฮะ745ครับ top damage ดูเจ้าค้างคาวไฟบ้าง โอ้ สูงสุดน่าจะ700โอเคเอาละ damage นะฮะที่ สูงสุดของ map นี้ที่ทำได้ก็จะตกอยู่ที่ ราวๆ800นะฮะแล้วก็ลดหลั่นลงมา800 700มาดูกันว่าถ้าเกิดเรา buff ธาตุน้ำใส่กาต้าเราแล้ว ความรุนแรงจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะฮะโอเค เดี๋ยวขอ buff พีซิสรอบแล้วกัน น่าจะอยู่ได้สักครึ่งชั่วโมงนะ AB เนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะใส่เป็นทางด้านของ สึนามิลงไปนะฮะก็คือธาตุน้ำนั่นเอง ปึ้ง น่าจะติดแล้วนะ เลเวล5ไม่น่าล้มเหลว โอเคติดแล้วครับมาแล้วกิฟต์สึนามิไปลองกัน ว่าจะ แรงขึ้นสักแค่ไหนโอเค ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ700ใช่ไหมเมื่อกี้ลองดู โอ้ แรงขึ้นมา จาก700ฮะเป็น 1,180 นะฮะ โอเคเดี๋ยวลองหลายๆตัวแล้วกัน เมื่อกี้ตีไว้หลายตัวอยู่ 900 1,200โอเคนี่คาโอมา 1,100 1,300 โอได้อยู่ครับนะ โอ้โห แรงขึ้นเยอะเดี๋ยวลองเจ้ากิสลี่ดูบ้างกิสลี่นี้เป็นไม่รู้เป็นประเภทตัวใหญ่หรือเปล่านะเพราะว่ากาต้ามันจะแรงกับประเภทตัวใหญ่แค่ 75% เท่านั้นนะฮะจะถึงพันหรือเปล่า โอ้ 1,200 จ้า ถ้าเทียบแล้วก็ damage นี้เพิ่มขึ้นพอๆกับตอนไปตีอโนเลียสเลยนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 400-500 นะครับผมนะ ก็ถือได้ว่าเพิ่มขึ้นเยอะเลย ถ้าเกิดว่า strength เราเยอะกว่านี้นะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่า โอกาสที่จะ แตะ 2,000 ได้นี้ ไม่ไกลเกินเอื้อมเลยนะ ถ้าเกิดว่า ไปตัวที่มันแพ้ธาตุเยอะๆอย่างอโนเลียนเนี่ย ผมว่า 2,000 น่าจะแตะสบายๆทีเดียวนะสำหรับคนที่เล่น strength 90-100 ขึ้นไปเนี่ยนะฮะ โอเค โอ้โหเนี่ยเจ้าคาโอโดนเกือบ 1,500 นะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่า ในมุมมองคนอื่นคิดไม่รู้นะ แต่คิดว่าสายเคลือบเนี่ยแม่งโคตรคุ้มเลย ยอมเสียเวลาปั้นประมาณ 2 ชั่วโมงนะฮะ แลกกับ อาวุธธาตุที่เราสั่งได้ดั่งใจโดยใช้อาวุธคู่กายแค่ชิ้นเดียว ไปได้ทุกที่ แล้วคิดเอาฮะ ถ้าเกิดเป็น assassin สายมีดนี้ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะ ไอ้เจ้าข้อเสียของเจ้าเคลือบธาตุนี้มันก็เสียตรงที่ว่า มันไม่สามารถจะไปเคลือบธาตุมืดธาตุอะไรได้นะฮะ ก็คือธาตุศักดิ์สิทธิ์นั่นเองเพื่อจะไปตีพวกธาตุมืดเหมือน priest อะไรพวกนี้ พวกนั้นก็ต้องใช้ชนแก้วของ priest เอาเนาะ นะฮะ โอเค ถือว่า คุ้มค่าครับผมนะ กับ 2 ชั่วโมงที่เสียไปหรือว่า บางคนมีความคิดยังไงก็ลองบอกคีนด้วยแล้วกันนะฮะ โอเค โอ้แจ่มแมวนะฮะ เท่ด้วยตีแรงด้วยนะฮะ <laughs> ยอตัวเอง บางคนอาจจะถามนะ assassin จำเป็นต้องซื้อกาต้ากึ่งมนุษย์ไหม ต้องถามครับว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรนะฮะ เอาไปตีเลดิกเหรอ <laughs> เอาไปตีไฮออกเหรอ นะฮะ หรือว่าเอาไป guild war guild war คีนแนะนำเลยนะฮะ assassin หน้าที่หลักของมันก็คือตีหินนะครับผม แล้วก็ กวนคิมทูธหน้าประตู warp นะครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะไป ต้องไปบวกตรงๆอยู่แล้ว ดังนั้น damage คิมทูธถามว่าแรงไหม มันไม่แรงขนาดนั้นหรอกครับ มันไม่แรงสามารถที่จะแบบ burst ตูมเดียวศัตรูนี้ปั๊มยาไม่ทันอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าก็สามารถช่วยทำ damage ได้ในระดับที่คู่ต่อสู้พอจะปั๊มยาได้นะฮะ ดังนั้น ตอน war assassin ควรจะใส่ จานะฮะ จาหรือจู <laughs> อ่านชื่อไม่ถูกเหมือนกัน ก็คือกาต้าพวกสถานะต่างๆที่ใส่การ์ดสถานะอัดไปเยอะนะฮะ ก็จะแนะนำเป็นสถานะของชาออสของไอ้เจ้าตัว แบกกล่องนะฮะ เพราะมันจะทำให้เดินตุ๊บปัดตุ๊บเป๋นะ แบบกดซ้ายไปขวากดขวาไปซ้าย แล้วก็ curse นะฮะ จาก ไข่ดาวนะฮะก็ เซิร์ฟโลกิใครมีการ์ดไข่ดาวเอามาขายคีนถูกๆหน่อยนะเพราะว่าคีนหาซื้อไม่ได้จริงๆ <laughs> นะ ลองมาขายกันหน่อยแล้วกันนะฮะก็จะแนะนำนี้แล้วก็ใส่เป็นธนูสถานะแล้วกันจะเป็นธนู ลูกธนู curse ก็ได้หรือว่า ลูกธนู stun ก็ได้นะฮะมีประโยชน์หมดนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดจะเอากาต้ากึ่งมนุษย์ไป war จริงๆคีนไม่แนะนำมาด้วยราคาที่มันแพงจนเกินไปนะแล้วก็ ถามว่ามันจะไปฆ่าใครตายได้ไหม assassin ใน war เนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากถ้าคุณไม่ไป เขาเรียกว่าอะไร Sonic Boom <laughs> นะถ้าเกิดมันเป็น Assassin Cross อะโอเคเลยนะมันโหดนะแต่ patch นี้ Assassin Cross ยังไม่มาคีนว่าอาวุธแพงๆงั้นมันยังไม่ใช่นะฮะโอเค แต่ว่ามันยังเป็นนานาจิตตังเนาะยังไงก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ใต้คอมเมนต์กันแล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้แล้วคิดว่ามีประโยชน์นะก็ฝากกด Subscribe like share ก็จะขอบคุณมากเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นไรฝากติดตามด้วยแล้วกันนะก็อย่าลืมครับผมนะ ดูแลสุขภาพตัวคุณเองแล้วก็คนรอบข้างที่คุณรักด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะ ระวังเป็นปอดบวมปอดชื้นนะใส่เสื้อผ้าหนาๆนอนกันได้แล้วนะครับผมโอเค คลิปนี้ลากันไปก่อนจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย yeah เจอกันจ้า